แบกแรงค์คนในแชทโลก อี พี ที่สี่สิบเอ็ด
เธอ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 นายเล่นเปล่า
เล่นครับ
นายเล่นไหม โอเคเหมือนเล่นค่ะ
เปิดได้ครับ เปิดได้
พี่บวกบวก เจ็ด
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
บวก เจ็ดเองเหรอ
บวกเจ็ดเองยิงคิวเดียว
บวกสอง
น่า น่าจะไม่ได้ตาแรกอะ อายุสิบเจ็ดอยู่มหก
อุ้ย บนหัวมีตัวนี่หว่า
มันติดอันนั้นแล้วมันติดแม่โจ้ศิลปศาสตร์ อุ๊ย อุ๊ยยา อุ๊ยมีโทก้อนสองกระบอกปะ โทก้อน
เอาพี่ไม่เล่นเหรอ
มันมีสองกระบอก
โอ้โห ผมไม่มีปืนเลย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ของอย่างเกลือเลยนะตรงนี้เนี่ย
งั้นถามชื่อบินเหรอ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุสิบหกครับ
โอ้ สิบหกเสียงหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
เกินไป
<laughs>
เฮ้ย ตรงนี้มีตัว
เดี๋ยว
ข้างหน้าผมเลย กี่ตัวไม่รู้ว่ะ ไปไหนละ
พรุ่งนี้มีเรียนใช่ปะ
เฮ้ย ของเยอะอยู่นะ
อืม ไปเรียนเถอะกูลาบ่อยละ อุ้ยเจอคน
ไอ้เชี่ย โอ้ เต็มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ตายวะไม่ไม่มีจับกัดแล่นมากัดวิ่งมาน้องวิ่งมาไว
ดาว
สวย วิ่ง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 
ดาวสอง
เมื่อกี้จะหนีอะไร
ดาวสองพี่ดาวสองนะ
อุ้ย เดวิดจะตาย
ชุบได้ชุบได้อยู่
อะไรคนหนึ่ง
เดวิดจะตายเดวิดจะตาย
ทันหรือเปล่าเนี่ย
ทันไหมอ่ะ ทัน
น่าจะทันอยู่นะ
อุ้ยอย่าซื้อเครื่องนี้เลย มันมันลอกอ่ะ ซื้อเครื่องเครื่องนี้ห้าร้อย
ตู้ลดราคานะ
มีมีหรือว่าจะซื้อ ไม่ตอบว่า
นี่อยู่นี่
เฮ้ยตีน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 
คลิปอยู่นี่
ก็คือทิ้ง
ลาดเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมยิงหัวอยู่นะเมื่อกี้น่ะ
อ่าไม่มีปืนครับ เล่นได้ก็แปด
ซื้อซองช้าดีกว่านะ
ว่า อุ๊ย
วิ
มันเจ็บแล้วเธอมันวิ่งมา บินบินบิน บอกแล้ว
ดาวแล้ว
มีเพื่อนมันเหรอ อยากได้จับอะยิงใครไม่ตายเลยขอมาหน่อยดิ
น่าจะตัวเพิ่งลงนะตัวนี้
อืม
เดี๋ยวไปซื้อสโคปสี่กับ เอ่อ ชิปอันนึงแล้วกัน
แย่งว่ะ
ครับ
ซื้อกุญแจดีกว่า เฮ้ยกับเพื่อนมีตัวเหรอ
วาย
จับ
ผมมีแค่สี่ร้อยว่ะ
ยิงยิงไกลได้ไหมอย่ามานั่งอยู่เออเออเนี่ย
อ่า ไม่เป็นไรตู้อยู่ใกล้แค่นี้เดี๋ยวพี่ชุบ
มันเจ็บอยู่นะ หลังไอ้วอลเลยพี่
มันจะ
เข้าไปข้างในแล้ว น่าจะดักนะเนี่ย
วาย แต่ละเรื่องอยู่นะ
เรียบร้อยดาว มีทอกก้อนนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย เอ ดับเบิลยู ด้วย
เฮ้ยตีนขึ้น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 การ์ดตีนขึ้น
แล้วก็แล้วก็
ฝั่งไหนวะเนี่ย สวย ดาวละ
หลังหลังนี่
เฮ้ยมีตัว ข้างหน้าเลยนะ
ไม่ต้องรีบ
ปล่อยโดนดีกว่า เฮ้ยเท้าขึ้นเท้าขึ้นนะครับ
เฮ้ยมีตีนขึ้นอยู่
บนเลยบนเลยเพื่อน หลังคาเลย ตรงนี้เลยครับ โคตรเจ็บเลย ดาวแล้วดาวแล้ว
พูดพอได้โอโอขอเกิน
เฮ้ย ฝั่งนี้มีตัว ยิงไม่โดนเลยว่ะ
เจอคนมีแผล
สวยดาวแล้ว เฮ้ย
ตีนขึ้นตีนขึ้นเร็วๆหา
เพื่อนโดนเหรอ ดาว
ตัวตรงไหนอ่ะ
ซ้ำไม่ได้ด้วย
โดนหนูน้ำซะด้วยชุบเพื่อนก่อนเราไปหาชุบเพื่อนแป๊บนึง
ตรงตู้ก็มีตัวนั่นน่ะ ตรงตู้มีตัวนะ
ตรงที่ชุบมีตัวปะเนี่ย
เมื่อกี้มีตัวอยู่นะ เท้าขึ้นนะ
หา
ตู้อะจุดตู้นะสองตัว
อุ้ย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 เพื่อน
เดี๋ยวโคบแม่เดี๋ยวโคบแม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดาวพี่ดาวดาวดาว เฮ้ยหลังนี้
เอ๊
โดนใบละ
แกสอนนานปะ
โคตรเจ็บเลยพี่
ก็แกสอนเสร็จแกก็ปล่อย
โอ้ไม่ใครรัก
บนสะพานอ่ะ
เออ
คนละที่กันอ่ะ
มาช่วยหน่อยดิ
ฝั่งนี้ก็มีอ่ะ
กูเล่นถึงตีสามอ่ะคิดเอาดิกูเล่นเกมถึงตีสามอ่ะกูจะบอกให้มีที่ชุบเฮ้ยมีตัวอยู่ข้างในบ้าน
ตรงไหนวะเนี่ย ตัวเยอะเกินนะ ไอวอลเหรอ เฮ้ย เพื่อนว้าไปเลยวะถึงจัดเลยนะ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
อุ๊ย อุ๊ย
เกาะสองอยู่เลยอ่ะตอนเนี้ย
อยู่คำอ้ายไปทำไมอ่ะเออเออเออเจ็บเจ็บอุ้ย
กระสุนก็จะหมดแล้ว เฮ้ยหลังก็มาแน่เนี่ย
อะไรวะเฮ้ยชุบได้ไหมอ่ะชุบได้ไหมอ่ะชุบมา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 
โอ้โห มันเยอะเกินว่ะ
เออมึงปิดกูกูตึงอยู่
มันเจ็บมากเลยนะเพื่อน เอ้ยมันดาววงมันดาววง
อุ้ยนายนาย
โอ้โห ข้างหน้า เต็มเลย
หา
โอ้โห เต็มเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเอาเชฟได้ผมไปเล่นกับตี้นี้อีกตาแล้วกันนะ
พี่ไว
ต่อเลยพี่ต่อเลย
ฮะ
หนูอะอยู่ตั้งนานทำไมหนูได้ไอ้วอลแค่สองลูกอะ
กระเป๋าเต็ม
แม่ที่ที่ทำไม่รู้อะ
เชฟครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ
แต่มันได้แค่สองลูกเองเหรอ
หาโดดเลยครับ
มีใครได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
จ้าไม่เปิดไมค์อ่ะน้อง
เปิดอยู่ไอ้นี่ไง
มีตัวนะ
เมื่อกี้มันหนูนอนไม่หลับเลย
มันถึงแล้วเพื่อนถึงแล้ว
โอ้โหโอ้โห
ไหว
เต็มเลย
เออไหวไหวไหว
แน่ใจ เนี่ยพี่จะบอกนะพี่ลงวงฟ้าพี่บอกว่าห้ามหนีใครห้ามหนีห้ามหนีสรุปพี่ลงคนเดียวอันนี้นะเราก็ห้ามใครไม่ได้
ไม่ ไม่ หนูเล่นฟาร์มไม่เป็นอ่ะแล้วหนูก็นั่งไป
เฮ้ยจริงขึ้นเถอะ
อื้อหือสวยพี่มาอีกตัวแล้วพี่ พี่ไป
มันเต็มที่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ พี่ไม่ไหวไม่ต้องมาก็ได้แล้วพี่
โอเค
แม่งแบบ มันโทรมาขอเงินพี่อีกแล้วอ่ะ พี่เบื่อว่ะ
พี่เห็นหนูยังปูดเลย
ค่าหนึ่งร้อยอ่ะ
สายมือไง
จะไปได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวตี้นี้ก็มา มาละ มันมาแล้วว่ะ ชิปหายแล้วปืนชาร์จก็ไม่มีกระสุนละ
เกมหมด โชว์
แบบ มีคนทักมายืมเงินพี่อีกแล้วอ่ะ
โอเคผมน่าจะถอยได้อยู่นะ
โอ้ ดีด้วย <clears throat> ทุกวันนี้กูกินข้าวกับมาม่า มีให้ยืมไหม
ชุบได้คนหนึ่งนะ เฮ้ยสวย เฮ้ยมีตัว
วันนี้หนูอุตส่าห์ขับรถไปไปแข่งสุดท้ายครูบอกวันนี้ไม่มีแข่งโอ้
แข่งอะไรชนะบอลเนาะไม่ใช่นี่
เฮ้ยสองตัว
อืมอันนี้ไงตะกร้อตะกร้อวอลเลย์อะ
เล่นตะกร้อเป็นเหรอ
โอ้โหสองตัวเลยนะ
ก็ตะกร้อก็ได้อยู่ก็ก็เล่น แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอะไรขนาดนั้นแต่ก็แบบแต่ก็พอเล่นได้พี่
ไม่รอด ยิงหัวไม่โดนเลย ลากหัว ลากเลยหัวตลอดเลยนะ
แต่ก็ได้เกิดนะ
โอเค ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย มีถึงสี่ร้อยไหมไม่มีถึงหรอก เพราะไม่ใช่
นี่ไง เพื่อนมีเท่าไหร่พี่ ทิ้งอ่ะเพื่อน เอาเลยไหม
รอเพื่อนก่อนดิ
พี่มันไม่ได้มีตัวเดียวดิ
กี่ตัววะเนี่ย เท้าขึ้นนะครับพี่
ขับได้
เจ็บเจ็บอยู่พี่
เฮ้ย
อ่า
ขอโทษ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นหรอก
โทษทีครับ
ไม่ขึ้นไม่ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับเดี๋ยว
หายแล้วไปร้านเพื่อนอีกแล้ว
มันมีเยอะเห็นเพื่อนมันวิ่งไปนู่นอะ
อ๋อพี่เห็นละ
เฮ้ยผมไปฝั่งนี้ดีกว่าวะอย่าลาดเพื่อนอีกเนี่ย
อยู่หลังต้นไม้
รู้สึกผิดมากเลย เฮ้ย บ้านมีตัวนะบนบ้านมีตัว โอ้โดนใบปะ
อุ้ยนายหลัง
บนบ้านเลยครับ
มี หลังมีครับอ้าย
มันลงแล้วมันลงแล้ว
ที่อยู่ล่องหมอกอ่ะ
ฝั่งนี้เต็มเลยครับ
หา ไอ้ ไอ้ไอ้ อืม สวย
โอ้ ทำได้ยังไงบอกแล้วไม่ทำโอ้โห
โหทอก้อนลั่นด้วยไง
ชูชูเลยครับชูเลยครับ ชูเลยครับ
โอเค ชุบได้อยู่นะ
ไหวปะแล้วนี่
ใครรักปล่อยเนี่ย
เอา
โอ้ย ชิบหายแล้วเกมนี้ ลาดเพื่อนตลอดเลย โอ้ยแย่ว่ะผมเล่น
พี่นี่แน่เลยพี่บินแน่เลยใช่ไหม
อุ๊ยไม่ อุ้ยน่าจะไหน
โอ้โหอย่างเยอะ
สไนอยู่ไหนวะเนี่ย
เดวิลอย่างเยอะเดวิลชู สวยอุ้ยยามาดิโง่ ไม่หนูทั่ว เป็นหนูหนูก็รัก
หา
ตัวนี้น่าจะมีเหลี่ยมอยู่นะเนี่ย
พี่ไว้นั่นน่ะ อุ้ย
สวย
อุ้ยมาดิ
เม็ดเดียวด้วย
เหลือตัวเดียวแล้ว
ตัวเดียวที่
หา
ที่ผู้หญิงอะ
อีอ้วน
ลุมมันลุมมัน
ทำไมไม่ใช่ดาวนะอีอ้วนวะ
อุ้ยมันยังชุบอีก ลุมมัน อุ้ยแล้วหนูน้องวง เอ้าวงเล็กเกิน อุ้ย ไอ้ ไม่แชมป์เลย
เย้ มาเว้ย อีอี
ขอตัวไปก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับ
เอาไปไปไวจังอ่ะ
ใช่ครับผมจะพักละ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ
โอเคครับครับครับ
โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อนะครับผม บ๊ายบายครับ